คือผมมองว่าความสัมพันธ์ของสองพรรคเนี่ย
ครับ
เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่เรียกว่าจะร่วมมือกันไปจนถึงเลือกตั้งคราวหน้าแต่เป็นความร่วมมือแบบจะมีการแข่งกันนะ
อืม
เพราะบ้านใหญ่เนี่ยที่ปราจีนบุรีมันก็เป็นปัญหา
ครับ
ของบ้านใหญ่สองค่าย
อา ก็นี่แหละ น้ำเงินกับแดง
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเลือกตั้งไปแล้วยี่สิบกว่าจังหวัดเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณสิบกว่าจังหวัดนะที่เป็นบ้านใหญ่
อืม
สีน้ำเงินแข่งกับสีแดง
ใช่ครับ
แล้วชนะก็สูสีกันนะ
อืมๆ
อาจจะไม่โดยตรงว่าเป็นชื่อพรรค
อา ใช่ครับ เพราะภูมิใจไทยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ส่งในนามพรรค
แต่ว่า แต่มันมีมีความสัมพันธ์ในแบบที่เอ๊ะน่าจะใกล้ชิดหรือเปล่าแล้วอีกสี่สิบกว่าจังหวัดเนี่ยก็มีอีกหลายจังหวัดที่แข่งกันอยู่
อืม อืม อืม
อย่างน้อยก็ปราจีนบุรีจังหวัดนึงแล้วแหละ
<chuckles> ครับ
นะครับทีนี้ก็เป็นข้อที่เรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างภูมิใจไทยกับ
อืม
กับเพื่อไทยเนี่ยจึงเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่เรียกว่าแข่งกันนะครับเพราะบ้านใหญ่เนี่ยในระดับท้องถิ่น
ครับ ครับ
คืออบจเนี่ยเขาแข่งกันอยู่หลายจังหวัดแล้วในการเลือกตั้งสส ซึ่งก็ชักจะไม่นานแล้วนะเพราะเนี่ยมันเดือนธันวาคมแล้วนะ
ครึ่งหนึ่งแล้ว อืม
มันจะครึ่งแล้วนะ
ครับ
เหลือแค่สองปีกับสี่เดือนแล้วคุณอ๊อฟมันจะครึ่งทางแล้วนะยิ่งใกล้ครึ่งทางหรือพ้นครึ่งทางไปแล้วโอกาสยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็จะเริ่มมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆแต่รัฐบาลไม่ยุบหรอก
ครับ
เพราะว่ารัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยเขาต้องการสร้างผลงานให้มากกว่านี้ก่อน
อืม
โอกาสยุบยังไม่เกิดหรอกในความเป็นพรรคเนี่ยผมบอกเลยว่า
ก็แข่งกันจริงจัง
ทั้งร่วมมือกัน
อืม
ร่วมมือกันบนพื้นฐานว่าประชาชนเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
แต่คราวหน้าคราวหน้าอีกเรื่องนะ
อันเนี้ยมันจบแค่รอบนี้แต่การเลือกตั้งปี
ใช่
เจ็ดสิบ เนี่ย
อีกเรื่องหนึ่งเพราะมันคือสามก๊กนี่แหละ
ครับครับ
สามค่ายนี่แหละแล้วจริงๆเนี่ยนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคุณอ๊อฟที่ผมบอกว่ายังไม่น่าจะรีบยุบสภาเลือกตั้งใหม่หรอกเพราะว่าเพิ่งตั้งหลักได้
ครับ อืม ๆ
นโยบายต่างๆเนี่ย
กำลังจะคลอด
เออกำลังจะคลอด
อืม
นะกำลังจะตามผลงานกำลังจะมาเนี่ยเขาไม่รีบ
ครับๆ ไม่รีบยุบอืม
รีบไม่รีบยุบหรอก
ๆ ๆ